อ๋ออันนี้แปดเก้าด้วยเนี่ยแปดเก้าเนี่ยปลูกลากวมูเนี่ยพี่น้องเนี่ยแปดเก้าปลูกลากวมูเลยพี่น้อง เออแต่ละใบก็สิร่นเบิดแล้วล่ะพี่น้องไปผมจะพาขี่รถเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง เออ โอ้ยใบสิร่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยอัน ทั้งที่มันเป็นขี้หินแห่เนี่ยพี่น้องเนี่ย ไปผมจะพาเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง เออ มาผู้เดียว เออเพราะว่า อ้อยยังเอาออกบ่ทันเบิดเสียพี่น้อง เอาอ้อยออกเบิดแล้วก็สิอันนี้ยังเรียบร้อยค่อยค่อยสิมาขุดมันเนี่ยพี่น้องเนี่ย ขุดเบิ่งใบโล้นเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้เกล็ดมังกร เกล็ดมังกรแล้วเนี่ยพี่น้องเบิ่ง ว่า ตากะทีดีดีเด้พี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็มาโลดเด้อตอนเนี้ยนะครับ มาตัดเอาเลยครับเนี่ยผมขาย ส่วนนี้ผมขายไร่ละสองพันห้าเนี่ยครับพี่น้อง คุยกันได้ครับราคา เออ มองไร่ละสามพันก็มีพี่น้องหัวทั้งป้ายางหัวพี่น้องมองสูงท่วมหัวจิเด็ดหัว แถวหัวหัว แถวติดป้ายางหัวพี่น้อง นี่ละเนี่ยพี่น้องเนี่ยผมขุดไปอ่ะผมได้เก้าสิบสองตันเนี่ยพี่น้องเนี่ย ล็อกเดียวนี่ละเนี่ยพี่น้องได้เก้าสิบสองตันเนี่ย นี่ เบิ้งพี่น้องหัว เกล็ดมังกร โอ้เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้หน้าหนทางเนี่ยความ ความยาวเนี่ยพี่น้อง อันเออความอย่างเขาเนี่ยเขาเอื้อนน่ะ เออหัวเบิ่งเอาพี่น้องหัว เออใบโล้นเก็บเบิดแล้วเหลือแต่ยอดพี่น้องเอ้ยบ่ถือฝนจักเทีย ฝนก็บ่ตกน้ำมูจักเทียพี่น้องเอ้ย เออเบิ่งเอา อืม หินแท้พี่น้องเอ้ยอันนี้แปดเก้าเนี่ยพี่น้องแปดเก้าอ่ะ เบิ่งเอา แปดเก้ามันบ่ใครอยากงามอยากสูงว่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหัวมันก็ดีอยู่ด้วยพี่น้อง เออ อันนี้ก็พวงเพชรแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยพวงเพชร พวงเพชรมองขี่หินแห่ได้เนี่ยพี่น้องเนี่ย พวงเพชร ก็เหลือแต่ยอดคือกันพี่น้องแต่ว่ายอดมันใหญ่อยู่พี่น้องว่าคือเจ็ดมังกรเจ็ดมังกรมันเหลืออยู่แต่ยอดสั้นๆโอ้ยโหมแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ส่วนฟังส่วนทั้งพี่ก็ป้ายยางคือกันพี่น้องโอ้ยมือบังพี่น้องเอ้ย มือหน้าผมอยู่ค่อยสิมาวัดแปดเก้ากับอัน พวงเพชรให้เบิ่งเด้อพี่พี่น้องเด้อ มื้อนี้เมียแล้วมันฮ้อนเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็อันแปดเก้าเนี่ยพี่น้องเนี่ย นี่แปดเก้า แปดเก้าเบิ่งเอา เออแปดเก้าก็เอาเจ็ดมังกรมาสามพี่น้อง แปดเก้าแน่เกล็ดมังกรแน่พวงเพชรแล้ว พวงเพชรก็เบิดแล้วหลายพี่น้องเอ้ยพวงเพชรอ่ะ เขาจองไว้เบิดแล้วเขามัดจำไว้เบิดแล้ว พวงเพชรเหลือแต่เกล็ดมังกรละพี่น้อง แต่ว่าแปดเก้าว่าเป็นตาเอาดอกแล้วมัน สั้นๆน้อยๆนี่เนี่ยพี่น้องเนี่ย แต่ว่าหักหัวหัวมันสิใหญ่ได้พี่น้องเด้อ แปดเก้าเนี่ยไม่ต้องห่วง ถ้า ลำซ้ำนี่ต้นซ้ำนี่นี่โอ้ยไม่ต้องห่วงเลยพี่น้อง อ้าวคลิปนี้เอาไว้สักดีก่อนเด้อ สวัสดีครับผม